ข้อคิดหนุนใจ
โดยซินเธีย รัชติ ลูกาบทที่ 21 ข้อที่ 3 ที่ 4 พระองค์ตรัสว่า เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้เป็นคนที่ใส่ไว้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าทุกคนเอาเงินที่เหลือมาใส่เพื่อถวาย แต่ผู้หญิงคนนี้ขาดแคลนที่สุด ยังเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาใส่จนหมด ผู้เขียนเล่าว่าท่านเพิ่งกลับจากการรีทรีตของกลุ่มสตรี และหัวใจของท่านก็เต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี วันแรกของการรีทรีตท่านและสตรีที่เข้ามาร่วมอาจดูเหมือนคนแปลกหน้าของกันและกัน แต่ก็กลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วเมื่อรีทรีตสิ้นสุดลง แม้ว่าสตรีที่เข้ามาร่วมรีทรีตครั้งนี้จะมาจากคณะต่างกัน แต่มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนรักพระเยซู รายการสุดท้ายของรีทรีตนี้ ผู้นำขอให้สตรีทุกคนร่วมแบ่งปันความคิดและแนวทางในการแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นพระพรไปถึงผู้อื่น สตรีกลุ่มหนึ่งเล่าให้ฟังว่า พวกเธอปลูกผักและเลี้ยงปลา มีผักหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดสมุนไพรและมะเขือเทศ เพื่อนำปลาและพืชผักเหล่านั้นไปแบ่งปันแก่ครอบครัวที่เดือดร้อน อีกกลุ่มหนึ่งเล่าให้ฟังว่าคริสตจักรทำภารกิจใหม่เพื่อชุมชนทุกเดือน เดือนที่แล้วเป็นเดือนแห่งหลอดไฟ คือให้อาสาสมัครจากคริสตจักรไปช่วยกันเปลี่ยนหลอดไฟให้กับบ้านผู้สูงอายุในชุมชน มีความคิดดีๆมากมายที่แต่ละคนช่วยกันเสนอและแนะนำให้กันและกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แฝงจุดประสงค์อื่นไว้ แต่ทำเพียงเพื่อเป็นพระพรให้ผู้อื่น ในนามของพระเยซูคริสต์ ตอนที่พระเยซูทรงรู้สึกผิดหวังในภารกิจของพระองค์นั้น ก็เพราะพระองค์ทรงเห็นผู้คนสนใจแต่เรื่องของตัวเองมากกว่า ที่จะช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาสะสมทรัพย์สมบัติและเวลาของตนไว้ แทนที่จะนำสิ่งเหล่านั้นไปสำแดงความรักที่อาจจะนำความเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตผู้อื่น และอะไรที่ทำให้พระเยซูทรงเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี คำตอบอยู่ในพระวจนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อ ความห่วงใย และเห็นถึงความต้องการของผู้อื่น การทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอน และการให้ผู้อื่นด้วยความเต็มใจเพื่อพระองค์ เช่นเดียวกับหญิงม่ายในพระคัมภีร์ลูกา ซึ่งเราได้อ่านในตอนต้น ขอให้พระเยซูทรงช่วยเราทำในสิ่งที่นำความชื่นชมยินดีมาให้กับพระองค์ ให้เราลงมือทำสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และให้เราทำแบบนั้นทุกวัน
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่